วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map แนวตามหานะครับ ชื่อ map ว่า findtheanime นะครับ map นี้เนี่ยเป็น map ที่คล้ายๆ findthemarker แต่เป็นไฟล์ตัวละคร anime แทนนะครับ ซึ่งก็หาได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวระดับ mythic ก็ง่ายมากนะครับ อย่างนี้ไง อ่ะเจอหนึ่งตัวละ epic แล้ว ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับแบบนี้ นี่ มี obby ให้เล่นก็จริง แต่ว่า obby มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เพื่อเก็บตัวต่างๆ ก็ map ใหญ่เหมือนกันนะครับ มีเป็นโซนต่างๆ อันไหนลองดูตัวละครสิ อันที่อัปเดตมาล่าสุดก็คือ One Punch Man นะครับ ไซตามะเอ้ย อันนี้น่ารัก One Punch Man นะครับ อันนี้ อืม ผมอยากได้คิงอ่ะ ผมอยากได้คิง เดี๋ยวเราไปหากันดูนะครับ มีแล้วก็มี Demon Slayer นะครับ มีดราก้อนบอล วันพีซ วันพีซเนี่ย อันนี้ผมเก็บไปหลายอันละ มีลูฟี่แล้วด้วย เอ๊ะ ผมโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ อ๋อ obby โอเค เดี๋ยวเราไปหาโซนวันพันแมนกันเลย แล้วมันโซนไหนแล้วเนี่ย โซนวันพันแมน อันนี้หรือเปล่า วิ่งเร็ว วิ่งเร็วตรงนี้ อันนี้นารูโตะ อันนี้เป็นโซนนารูโตะนะ ผมไม่หานารูโตะแล้วกัน ตรงนู้นก็ ตรงนู้น ตรง ตรงนู้นเป็น อัน อันนั้นเป็น Demon Slayer อันนี้ก็นารูโตะแล้วเหรอ นารูโตะเยอะจังเลยนะเนี่ย นี่ก็นารูโตะ ตรงนู้นวันพีซ อันนี้อะไรเนี่ย ดราก้อนบอลเหรอ เอออะไรอะ ปลาดาว อันนี้ตัวอะไร แปดหาง เห็นอยู่ เห็นอยู่อันนี้ อุ้ย legend เลยเหรอ อันนี้ตัวระดับ legend อันนี้ดราก้อนบอล อันนี้ก่อนดราก้อนบอล อ๋อ นี่ไง เกาะวันพันแมน มา ไซตามะอยู่ตรงนี้เปล่า อู้ เกาะวันพันแมน ต้องผ่านลาวาก่อน เฮ้ย อุ้ย จริงๆอันนี้ไม่ค่อยยากนะ แต่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ยดีตอนนี้ เอ อืม มาถึงแล้ว โอเค ตรงนี้อะไร ตรงนี้ ตรงนี้เจนอส ตรงนี้ก็เจนอสเหมือนกัน เอ้า โดน โดนน้ำไม่ได้ เอ้ย อ๋อ โอเค ดีนะที่ไม่ไปเกิดตรงนั้นใหม่ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ราชาอสูร อะไรนั่น ตโน ขึ้นไม่ได้อ่ะ ขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นไม่ได้ อ่ะ ได้ละ สติงเกอร์ อันนี้ เฮ้ย ตรงนู้นมีกอซิล่าด้วยเหรอ เฮ้ย โมเดลดี เออ มาเจนอส ตรงนี้มันมีเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นเจนอสตอนเด็ก เอ้า มาเจนอส ต้องเหยียบใบบัว เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปไงอ่ะ อุ้ย อืม อึ๊บ อือ อันนี้ด้วง โอเค ใครสู้กับก็อดซิลล่าอยู่อ่ะนั่น ซามูไร ซามูไร ตัวนั้นผมจำชื่อไม่ได้ เอ๊ะ มูเมนไรเดอร์อยู่ไหนอ่ะ อ๋อฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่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 อันนี้ นี่ สองตัวเลยอันนี้ อืม ก็เป็น เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามลายเสือ เอ๊ะ มาเกิดใหม่ตรงนี้เลยเหรอ อันนี้ อันนี้ก็ด้วง ด้วงใช่ไหม เออ อ๋อ ต้องกดปุ่มแล้วรีบไป กดปุ่มแล้วรีบวิ่ง โอเค ก็อดซิลล่า โห เอออะไรอะทำไมตาย ขอขึ้นไปเหยียบก็อดซิลล่าไม่ได้เหรอ ผมโดนอะไรถึงตายอะ เอ๊ะ ก็อดซิลล่ามันพ่นลำแสงเหรอ หรือยังไง เมื่อกี้เห็นเหมือนมีก้อนฟ้าๆอะไรผมว่านี่ไง นี่ตัวอะไร นี่ทหาร สวัสดี อืม แฮมเบอร์เกอร์ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางไปพระเจ้าหมูแน่เลย ทางไปหาพระเจ้าหมู งูงูงูตัวนี้ สเน็ก เออ พระเจ้าหมูอยู่บนตึกนี้แน่เลย ตรงนู้นอะไรอ่ะ อ๋อ เจนอสกับไซตามะ โอเค เดี๋ยวมันวิ่งเร็วเกินไป โอเค ไซตามะ ไซตามะมา ไซตามะแมน โอ้โห อันนี้มันยากก็ตรงที่มันเป็นพื้นเหยียบ เหยียบแล้วร่วงเนี่ย ถ้าเหยียบแล้วก็ ถ้าเหยียบแล้วไม่ร่วงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เออ นี่ combine tree เดี๋ยวผมจะลองกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนั้นดู โอเค ไป อึ๊บ อึ๊บ อ่า เมทัลไนท์ อันนี้ก็เป็นนักดาบอีกคนนึง มา ง่ายๆตัวนี้ ทำไม ทำไมเหมือนโดน damage ฆ่าเนี่ย ทำไมถึงจะได้ตัวข้างบนเนี่ยก็ซีล่า ช่วยกันหน่อยดีก็ เอ๊ะ จู่ๆก็ตาย จู่ๆก็ตายผม เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร อ๋อ คิง คิงอยู่ตรงนี้ คิง โอ้ เอ๊ะ นี่ไปไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่า ชึบเข้ามาชึบ เอ๊ะ แล้วถ้าเราลองมาเอาจากด้านนี้ดูล่ะ เป็นไง ลองเอาจากด้านหลัง ชึบ ไม่ได้ เอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนใหญ่นี่ หรือว่าปืนใหญ่เนี่ยยิงเราใช่ไหม ผมว่าปืนใหญ่แน่เลยที่ยิงเรา คือเหยียบแล้วจู่ๆก็ตายอ่ะ กอซิล่ากอซิล่าช่วยกันหน่อยดิ เอ๊ะ หรือเขาไม่ได้ให้ปีนกอซิล่า เขาต้องปีนจากตึกตรงนี้หรือเปล่า แล้วกระโดดลงมาที่หลังกอซิล่าเนี่ย ลองดู แบบนี้ก็เป็นแบบที่สนุกดีนะ หาเพลินดี เออ นี่ไง ซามูไร ระดับ mythic เลย นี่สัตว์ประหลาดตัวไหนเนี่ย ผมจำไม่ได้ ขึ้นยังไงอันนี้ อย่างนี้เหรอ เฮ้ย ยึบเอ้ย ขึ้นขึ้นป้ายตัวนี้หรือเปล่าป้ายป้ายหยุด โอ้ดูตัวอื่นก่อนเลยละกัน เจนอสอยากเก็บเจนอสอะ เก็บยังไงเจนอสเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ โอ้ใครยิงปืนใหญ่อีกแล้ว อู้ เออทำไมมาเกิดตรงเนี้ย ตรงนี้ตัวอะไรสติงเกอร์ อ๋อนี่ไง ตรงนู้น เอ้ย ทัตสึมากิ เอ้ย เอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะคือผมไม่ได้กดเดินเลยนะมาเดินเองอ่ะ เฮ้ย อ๋อมันเป็นพื้นเลื่อน ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยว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  เออ ไซตามะอยู่ตรงนี้ ซุปเปอร์ไซตามะ ไซตามะหมดจริงจังเหรอ เฮ้ยโอ้เร็วมากอ่ะ เอามาได้ speed Sonic ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้เร็วมาก เร็วมากเลยเมื่อกี้ อืม โอเคเฮ้ยอือหือมันเร็วเกินไปอ่ะ อือหือ คิงก็เก็บยากเหมือนกันนะเนี่ย เออ ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว อือหือ คือมันยากเหมือนกันนะคิงเนี่ยมันต้องจับจังหวะ โอ้ อือหือเหยียบอ่ะ โอ้ย ไหนดูสิมีตัวไหนบ้าง ตรงนี้มายังไง ตรงนี้ต้องมาเอาเมทัลไนท์ แล้วก็มาเอาตัวนี้เฮ้ยยิงนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ วันพันแมน กาโร่กาโร่เป็นระดับ common เองเหรอ เจนอสระดับ common ไซตามะแบบเด็กผมยังหาไม่เจอ โกลิบาสอันนี้อันนี้คุ้นๆยังไงไม่รู้ เจนอสเจนอสเออจำได้ว่าเจนอสอยู่บนตึก เจนอส คิงระดับ mythic เลย ทัตสึมากิก็ระดับ mythic เราเอาตัว Silver Fang ดีกว่า ต้องขึ้นมาจากตรงไหน ต้องต้องขึ้นไปที่แฮมเบอร์เกอร์ โอเค แฮมเบอร์เกอร์ ไม่มีจักรพรรดิเด็กเหรอ หรือว่าแบบตัวที่มันเป็นคลาส S โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปกระโดดตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็เดินตามทางตรงนี้ไป โอเค โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ มา เมตาไนท์ โอ้โห โอ้โห ยากไปไหนเนี่ยอันนี้ มันมีทางไปเก็บไหมอันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราตรงมาตามทางอันนี้เราจะกระเด็นมา แล้วมาลงตัวนี้ ก็ไม่ได้อยู่ดี อืม งั้นวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกัน อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ